อันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็เสริมอีกนิดนึงในส่วนฟิสิกส์ก็คือน้ำเนี่ยมันนำความร้อนได้ดีกว่าอากาศ ยี่สิบ เท่า คือเราอ่ะจะหนาวเร็วกว่ามันบวก ยี่สิบ เท่าง่ายๆ เราเลยต้องมี wetsuit สอง อืมเวลาอยู่น้ำจะหนาวเร็วนะ แล้วก็แสงเนี่ยมันก็จะหายเงี้ย แสงก็จะหายในน้ำเนี่ย แสงสีแดงก็จะหายก่อน เรียงตามสเปกตรัมเลย ม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลืองสีแดง แดงหายก่อน แล้วก็สีก็ไล่ๆไป สีน้ำเงิน ไอ้สีม่วงเป็นสีสุดท้ายที่จะเห็นในน้ำ เวลาเอาไว้ดูถ่ายรูปหรือว่าเข้าลงน้ำไปเห็นเลือดสีม่วงไม่ต้องตกใจ แล้วก็การหักน้ำมันมีการหักเหแสงอยู่ในน้ำมันจะอยู่ใกล้ขึ้น สี่ต่อสาม อย่างเช่นว่าน้ำวัตถุ สี่ เมตร เราจะเห็นมันแค่ สาม เมตร ง่ายๆคือมันจะใกล้ขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใหญ่ขึ้นประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็คือใกล้ขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันจะใหญ่ขึ้นหนึ่ง ใกล้ขึ้นหนึ่งในสี่อ่ะ มันรู้สึกใหญ่ จริงๆยังไม่ใหญ่ขนาดนั้น เราอาจจะเห็นแบบ เออ บัดดี้เราตัวใหญ่มากจริงเขาอาจจะไม่เท่านั้นนะ จริงเขา ในน้ำทำให้ใหญ่ แล้วก็น้ำขุ่นเนี่ยมันจะอยู่รู้สึกเหมือนลึกขึ้น บางทีเราไปดำอย่างเงี้ย เราดำซิมิลันมาแล้วเนี่ย เราดำซิมิลันอย่างเงี้ย หรือว่าดำหลีเป๊ะน้ำใสๆเนี่ย เราสามสิบเมตร เรายังรู้สึกว่ามันไม่ลึกใช่ไหม กลับกันไปดำพัทยาสิบเมตรเนี่ย โอ้โห เคลียร์หัวเป็นสิบรอบไปนะ มันรู้สึกว่าลึกมาก พวกตะกอนทำให้รู้สึกว่ามันลึกมากกว่าปกติ น้ำใส เออ น้ำใสก็มีข้อเสียนะบางทีอะ ทำให้เราดำลึกโดยไม่รู้ตัว อันตรายนี่ต้องคอยดูไดคอม แล้วก็เสียงเดินเทินน้ำได้ดีอากาศสี่เท่า ก็คืออย่างนี้ ปกติเราจะแยกทิศทางเสียงได้จากหูซ้ายหูขวามันถึงมาไม่พร้อมกัน แต่พออยู่ในน้ำปุ๊บเสียงมันเดินเร็วขึ้นสี่เท่า ทำให้ถึงหูสองข้างพร้อมกัน เราเลยแยกทิศทางเสียงในน้ำไม่ได้ เช่นเสียงเรือมาแล้วไม่รู้มันมาทางไหนล่ะ มันได้ยินหมดอะ ส่วนมากมันได้ยินมามาทั้งบนหมด แต่มันก็มีวิธีนะ สมมติว่าก็คืออันนี้ก็เป็น ก็สมมติว่าเราว่ายเข้าไปทางไหนเสียงมันดังขึ้นแสดงว่าเสียงมันมาทางนั้นแหละ เออ